สวัสดีเจ้าปุ้ยเล่าสู่อู้กำเมืองช่องเกี่ยวกับการปลูกผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับในพื้นที่น้อยและไอเดียศิลปะการตกแต่งบ้านและสวน สำหรับวันนี้ปุ้ยมีไอเดียการปลูกต้นปริกน้ำค้างแบบโชว์โขดในกระถางจิ๋วมาฝากเจ้า นี่ก็คือต้นปริกน้ำค้างที่ปุ้ยนำมาแยกเพื่อที่จะขยายพันธุ์เขา สำหรับในวันนี้เราจะนำต้นปริกน้ำค้างนี่ไปปลูกแบบโชว์โขดในกระถางจิ๋วกันเจ้า การที่เราจะมาปลูกในวันนี้สำหรับต้นปริกน้ำค้างนี่นะเจ้าเราจะปลูกกันในลักษณะนี้เลยเจ้า จะปลูกใส่กระถางน้อยๆแล้วก็ตกแต่งหน้ากระถางเขาสวยๆนะเจ้า สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนั่นก็คือต้นปริกเนาะ ต้นปริกขนาดเล็กๆแบบนี้ กระถางก็จะเป็นกระถางเซรามิกที่ปุ้ยเจาะรูเองเนาะเจ้าก็จะไปประมาณนี้ เนี่ยเจ้า ก็จะมีปุ๋ยออสโมโคด กาบมะพร้าวซับสำหรับรองก้นกระถาง แล้วก็จะใจมอดในการตกแต่งหน้ากระถางเล็กน้อยเจ้า อีกอย่างนั่นก็คือดินปลูกเจ้า เป็นดินผสมตีใจทั่วๆไปเลยเจ้า แล้วก็จะใจเป็นทราย ทรายก่อสร้างที่ปุ้ยไปหล่อนเอาทรายออกเหลือแต่เนื้อหินมาแบบนี้เจ้า เพื่อตกแต่งหน้ากระถางของเฮาโตยมาทำกันเลยเจ้า ก็เหมือนเดิมเลยนะเจ้า เฮาจะรองก้นกระถางเขาก่อน จากนั้นก็เติมดินลงไป อันนี้คือรากของต้นปริกน้ำค้างนะเจ้า ลักษณะของเขาก็จะเป็นเงาแบบนี้นะเจ้า เดี๋ยวเราจะปลูกด้วยการโชว์โขดเขาขึ้นมา เนาะ ก่อนอื่นเราต้องล้างทำความสะอาดเนี่ยก่อน ใส่ปุ๋ยออสโมโคดลงไปน้อยหนึ่ง เดี๋ยวเราจะปลูกมอดลงไป เมื่อปลูกหญ้าไปประมาณนี้แล้วเราก็จะตกแต่งด้วยหินก่อสร้างของเรานะเจ้า นี่ นี่เจ้า สวยก็ จากนั้นก็ทำการรดน้ำให้เขาหน่อย นี่ นี่คือต้นปริกน้ำค้างนะเจ้า ก็สามารถนำมาปลูกด้วยการโชว์โขดโชว์หากโชว์เงาเขาขึ้นมาได้ตัวนะเจ้านี่ อันนี้เป็นต้นที่ปุ้ยปลูกไว้แล้ว สำหรับการดูแลต้นปริกน้ำค้างเขาชอบอยู่ในแดดรำไรที่มีแดดส่องถึงในช่วงเช้านะเจ้า การดูแลจากนี้ก็แค่ดูแลด้วยการรดน้ำวันละหนึ่งครั้ง และนี่ก็เป็นไอเดียการนำต้นปริกมาปลูกแบบโชว์ขวดในกระถางจิ๋วสวยๆแบบนี้เจ้า หากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามปุ้ยที่ช่องเล่าสู่อู้กำเมืองทาง Facebook แล้วก็ YouTube โดย แล้วมาป้ากับปุ้ยแหมใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีเจ้า บ่ได้ลืมกดติดตามตัวนะเจ้า